สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ The Bright Special Reading วันนี้อยู่กับผึ้งนะคะ ในซีซั่นของ Music and Movie เดินทางมาถึง อี พี ที่ เก้า แล้วนะคะ วันนี้ผึ้งจะมาพูดถึงเพลงเพลงหนึ่ง เป็นเพลงโปรดของผึ้งเองล่ะค่ะ เป็นเพลงใหม่ที่หลายคนอาจจะฟังกันแล้ว หรือยังไม่ฟัง เป็นเพลงของโคนัน ในอัลบั้ม Worlds Apart ซึ่งเป็นซิงเกิลที่สองค่ะ ขอสปอยก่อนนะคะ ว่าเป็นเพลงที่เศร้ามากๆเลย โดยมีเนื้อหาเกี่ยวกับความเจ็บปวด จากการที่เราไม่ยอมรับความจริง เมื่อหลายๆอย่างได้เปลี่ยนแปลงไป เมื่อคนหนึ่งได้เปลี่ยนไป ความรักของคนที่คุณรักได้เปลี่ยนไป นั่นคือเพลง Astronomy ที่หมายถึงดาราศาสตร์ และผึ้งก็คิดว่าเขาคงเปรียบเทียบว่าคุณได้อยู่ในโลกคนละใบกับเขาแล้วค่ะ We drive through the woods, rich neighborhoods to watch. We joke as we look that we were too good for us. 'Cause socially speaking, we were the same, with runaway fathers and mother who drank a tale old as time. Young love does last for life, and now I know it's time to go. แปลว่าเราขับรถผ่านป่าป่าแห่งหนึ่งที่เป็นย่านของคนรวยที่น่าจับตามอง แล้วก็พูดตลกกันว่าเหมือนกับมองว่าพวกเขาดีเกินไป เพราะในสังคมแบบนี้เราก็เหมือนเหมือนกันหมดนั่นแหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อที่หนีหายไป หรือแม่ที่ดื่มจนเมา เรื่องเก่าแก่เฉกเช่นกาลเวลา ความรักในวัยเยาว์ที่ไม่ได้อาจยืนยงตราบเท่าชีวิต ตอนนี้ฉันก็ได้รู้แล้ว ได้เข้าใจแล้ว ว่ามันถึงเวลาที่ต้องไป We've traveled the seas, we've written the stars, we've seen everything from Saturn and Mars. As much as it seems like you own my heart, it's astronomy. We were two worlds apart. เราท่องเที่ยวไปในท้องทะเล เราขี่ดวงดาว เราเคยเห็นทุกสิ่งทุกอย่างได้จากดาวเสาร์และดาวอังคาร มากเท่าที่เธอครอบครองหัวใจฉัน มันคือดาราศาสตร์ เราคือโลกสองใบที่แยกจากกัน From far away, I wish I would stay with you, but here face to face, a stranger that I once knew. I thought if I wanted, I would fall back in love. You said distance brings fondness, but guess not with us. The only mistake that we didn't make was run.
จากที่ที่ไกลแสนไกล ฉันฝันว่าจะได้อยู่กับเธอ แต่ที่แห่งนี้ ต่อหน้ากันก็แค่คนแปลกหน้าที่ครั้งหนึ่งฉันเคยรู้จัก ฉันคิดว่าหากฉันต้องการ ฉันก็อยากจะกลับไปตกหลุมรักอีกครั้ง เธอเคยพูดว่า ระยะทางนำพาความผูกพัน แต่ฉันเดาว่าก็คงไม่ใช่กับเราหรอก ความผิดพลาดเดียวที่เราไม่ได้ทำคือการวิ่งออกไป Stop trying to keep us alive. You painted stars in the sky that already died. Stop trying to keep us alive. You can't force the star to align when you have already died. You have died. หยุดทำให้เราไป เธอวาดสีดวงดาว บนฟ้าที่ดับสูญไปแล้ว หยุดทำให้เราคงอยู่ต่อไปได้แล้ว เธอไม่สามารถบังคับให้ดวงดาวเรียงตัวกันได้ ในเมื่อพวกมันได้ตายลงเรียบร้อยแล้ว เราตายจากกันแล้ว น่าเศร้ามากๆเลยนะคะ เพลงเพลงนี้เป็นเพลงที่น่าเศร้าสุดๆเลย เพิ่งอยากจะเป็นกำลังใจให้ในทุกความสัมพันธ์ ถึงแม้จะล้มเหลวมาสักเท่าไหร่ ถึงแม้จะเจ็บมามากเพียงใด แต่อย่าลืมนะคะ อย่าลืมรักตัวเองมากๆค่ะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของเราไปแล้วค่ะ อย่าลืมกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ